หรรษาภาษาไทย โดยพี่ไทยขอรับ สวัสดีขอรับน้องๆ วันนี้พี่ไทยกับกระดานวิเศษจะมาชวนน้องๆฟังเรื่องสนุกๆกันขอรับ เรื่องที่ว่านี้คือ บทละครนอกเรื่องชัยเชษฐ์ตอนพระนารายณ์ทิเบศพบพ่อ เรื่องมีอยู่ว่า ชัยเชษฐ์เป็นนิทานพื้นบ้านในสมัยกรุงศรีอยุธยา ต่อมาพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศล่านภาลัย รัชกาลที่สอง ทรงนำมาพระราชนิพนธ์เป็นบทละครนอกของหลวง เนื้อเรื่องของบทละครนอกเรื่องชัยเชษฐ์มีดังนี้ ท้าวอภัยนุราช เจ้าเมืองเวสาลี มีพระธิดาองค์หนึ่ง พระนามว่านางจำปาทอง เพราะเวลานางร้องไห้จะมีดอกจำปาทองร่วงลงมาจากตาแทนน้ำตา นางจำปาทองได้นำไข่จระเข้มาเลี้ยงไว้ในวัง เมื่อจระเข้เติบใหญ่ขึ้น ก็เที่ยวไล่กัดและกินชาวเมือง ท้าวอภัยนุราชจึงขับไล่นางจำปาทองออกจากเมือง โดยมีแมวที่นางเลี้ยงไว้ติดตามไปด้วย ขณะที่นางเดินทางอยู่ในป่า นางพบกับยักษ์ นางตกใจกลัวมาก วิ่งหนีจนไปพบพระฤาษี นางกับแมวจึงขออาศัยรับใช้พระฤาษีในป่านั้น ท้าวสิงหนเป็นยักษ์ครองเมืองสิงหน ไม่มีพระโอรสและธิดา คืนหนึ่ง ทรงพระสุบินว่ามียักษ์ตนหนึ่งมาจากป่า นำดอกจำปามาถวาย โหรทำนายว่าท้าวสิงหนจะได้พระธิดา วันนั้น นนทยักษ์เข้าเฝ้าท้าวสิงหน และทูลว่าพบหญิงสาวอาศัยอยู่กับพระฤาษี ท้าวสิงหนจึงเสด็จไปหาพระฤาษี และขอนางจำปาทองมาเป็นธิดา โดยประทานนามว่านางสุวินชา ฝ่ายพระชัยเชษฐ์เป็นโอรสเจ้าเมืองเหมัน พระองค์มีพระสนมอยู่เจ็ดคน วันหนึ่ง พระองค์เสด็จประพาสป่า และหลงทางเข้าไปในเมืองสิงหน นางสุวินชามาพบเข้า จึงทูลให้ท้าวสิงหนทราบ ท้าวสิงหนจึงให้พระชัยเชษฐ์รับราชการอยู่ในเมืองสิงหน และยกนางสุวินชาให้เป็นพระชายา พระชัยเชษฐ์จึงพานางกลับเมืองเหมัน ฝ่ายนางสนมทั้งเจ็ดคน ริษยานางสุวินชา เมื่อนางสุวินชาทรงครรภ์ถึงกำหนดคลอด นางสนมก็ออกอุบายให้พระชัยเชษฐ์ออกไปหาช้างเผือกในป่า นางสุวินชาคลอดลูกเป็นกุมาร มีศรกับพระขรรค์ติดตัวมาด้วย นางสนมทั้งเจ็ดคน นำพระกุมารใส่หีบไปฝังใต้ต้นไทร แต่เทวดาประจำต้นไทรช่วยไว้ เมื่อพระชัยเชษฐ์กลับจากป่า นางสนมทั้งเจ็ดคนใส่ร้ายนางสุวินชาว่าคลอดลูกเป็นท่อนไม้ พระชัยเชษฐ์จึงขับไล่นางสุวินชาออกจากเมือง ขณะที่นางสุวินชาคลอดลูกนั้นแมวที่นางสุวินชาเลี้ยงไว้เห็นการกระทำของนางสนมทั้งเจ็ดคน จึงพานางสุวินชาไปขุดหีบที่ใต้ต้นไทรจากนั้นนางก็พาลูกกลับเมืองสิงหน ท้าวสิงหนตั้งชื่อพระกุมารว่าพระนารายณ์ทิเบศต่อมาพระชัยเชษฐ์ทรงรู้ความจริงจึงไปเมืองสิงหนเพื่อหานางสุวินชาและได้พบพระนารายณ์ทิเบศซึ่งกำลังประพาสป่ากับพระพี่เลี้ยง พระชัยเชษฐ์เห็นพระนารายณ์ทิเบศเป็นเด็กน่ารัก และมีหน้าตาคล้ายพระองค์ก็มั่นใจว่าเป็นพระโอรส จึงเข้าไปอุ้มและยื่นขนมให้ พระนารายณ์ทิเบศเห็นว่าเป็นคนแปลกหน้าจึงไม่ให้อุ้มและไม่ยอมเสวยขนม พระทิ้งสอนทรงลงทันใด วิ่งไปกอดลูกแล้วรับขวัญ พ่อลูกมาประสบพบกัน จักโหมโรมรันด้วยอันใด ปลอบพลางทรงเห็นธรรมรงค์ ที่กุมารสอดทรงก็จำได้ ถึงว่าแหวนนี้ข้าให้ไว้ กับโฉมงามซามไวยสุวินชา มิเชื่อเราเจ้าถามพี่เลี้ยงดู เขารู้จักอยู่ท่วนหน้า แม้นเขาว่าข้าไม่ใช่บิดา จึงค่อยว่าล่อลวงเจ้าดวงใจ พระชัยเชษฐ์ทรงเล่าเรื่องแต่เดิมให้พระนารายณ์ทิเบศฟังพระนารายณ์ทิเบศจึงพาพระชัยเชษฐ์ไปพบท้าวสิงหนและนางสุวินชานางสุวินชายกโทษให้พระชัยเชษฐ์ทั้งสามพระองค์จึงอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุข นี่เป็นเพียงบางส่วนนะขอรับถ้าน้องๆอยากรู้เรื่องราวทั้งหมดก็ต้องอ่านในหนังสือนะขอรับ เดี๋ยวกระดานวิเศษจะบอกคำศัพท์ใหม่กับน้องๆออกเสียงพร้อมๆพี่ไทยให้ถูกต้องนะขอรับ กรุงศรีอยุธยา อ่านว่า กรุงศรีอยุธยา เจรจา อ่านว่าเจรจา ชัยเชษฐ์อ่านว่า ชัยเชษฐ์ ดาษดาอ่านว่าดาษดา ถวายอ่านว่าถวาย ธรรมรงค์อ่านว่า ธรรมรงค์ ปรารภ อ่านว่าปรารภ พระขันอ่านว่าพระขัน พระนารายณ์ทิเบศอ่านว่าพระนารายณ์ทิเบศ พิศวงอ่านว่า พิศวง น้องๆขอรับ กระดานวิเศษจะบอกความหมาย คำยากๆกับน้องๆด้วยนะขอรับ พระขัน หมายความว่า มีดหรือดาบ พนาวัน หมายความว่า ป่า เสน่หา หมายความว่า รัก ชอบ ธรรมรงค์หมายความว่า แหวน เป็นอย่างไรบ้าง เรียนภาษาไทยวันนี้ ได้คำศัพท์ใหม่กลับไปเยอะเลยใช่ไหมขอรับ วันนี้พี่ไทยไปก่อนนะ สวัสดีขอรับ